แม่แม่ทุกคนภูมิใจนะที่ได้เป็นแม่ทิพย์และเป็น FC ของลูก ถึงแม่จะยังไม่เคยเจอตัวจริงของลูก แต่แม่แม่คนนี้ก็ยินดีทำทุกเรื่องให้ลูกได้เสมอ เพราะรักของแม่คือการให้ไม่หวังสิ่งใดๆทั้งสิ้นครับ ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ ซึ่งได้โพสต์ความทรงจำเมื่อ 2 ปีที่แล้ว กับคอนเสิร์ตครั้งแรกสุดประทับใจของน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ ในโพสต์เขียนบอกว่า ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร ตอนนี้จำได้หมดเลยว่าใคร support เราบ้าง ขอบคุณทุกคนนะครับ อยู่ด้วยกันนานๆนะ รักทุกคนครับ นี่ก็เป็นโพสต์จากน้องไรอัลนะครับ แล้วก็โพสต์ความทรงจำเมื่อ 2 ปีที่แล้วของน้องไรอัลกับคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ตื่นเต้นมากๆ ในโพสต์เขียนบอกว่า คอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นมากครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันนะครับ ทั้งหน้างานและทางบ้านที่ส่งใจมา วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับบทเพลงและโชว์ของผมนะครับ ครั้งหน้าจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ รอบนี้ไม่สามารถลงไปถ่ายรูปกับทุกคนได้ ด้วยมาตรการทางค่ายแล้วก็รายการด้วยนะครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ รับรองไปถ่ายรูปกับทุกคนแน่นอนครับ ไรอัล กาจบัณฑิต ครับ นี่ก็เป็นโพสต์ความทรงจำเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ กับคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องไรอัลสุดตื่นเต้นมากมายเลยครับ และก็อบอุ่นที่ได้รับฟังรับชมกันนะครับ และมาฟังเสียงคอมเมนต์เสียงหัวใจจากคุณแม่แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัลนะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้นะครับ อย่างซาบซึ้งใจประมาณ 2 หน้ากระดาษนะครับ ในโพสต์เขียนบอกว่า ถึงแม่คนนี้และแม่แม่ FC บางท่าน ไม่เคยเจอตัวจริงของลูก แต่แม่แม่ก็ได้ติดตามลูก ตั้งแต่ยังไม่ได้แข่งขันในรายการไม่หมดหนี้ จนมาแข่งขันในรายการไม่หมดหนี้ และได้เป็นแชมป์ 200 สมัย แม่แม่เฝ้าดูลูกตั้งแต่สมัยที่ 1 ถึง 200 คอยลุ้นมาตลอดไม่เคยพลาดดูเลยสักเทป ดูทุกเทปขาดไม่ได้เลย รักในความเป็นเด็กกตัญญู รักในความเป็นเด็กที่มีความคิดดี มีความสามารถ ไม่ละทิ้งความพยายาม มีความอดทนต่อทุกเรื่อง และพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆไม่หยุดอยู่กับที่ และที่สุดของความรักที่แม่ๆมีให้ลูก คือความเป็นตัวตนของลูก ลูกมีความเป็นตัวเองมากๆคิดอย่างไรก็พูดออกมาตรงๆและลูกจะมีความเป็นกันเองกับทุกๆคนเท่าเทียมกันหมด นี่คือสิ่งที่แม่ๆทุกคนรักในตัวลูกและยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติ และเป็นศิลปินในดวงใจของทุกๆคน ลูกมีครบทุกอย่างในตัวลูกถึงได้คว้าใจของคนไทยทั้งประเทศไปครอง และยืนหนึ่งอยู่ในใจของแม่ๆทุกคน และเพลงลูกทุ่งภาคกลางเพลงเก่าๆที่บางคนลืมไปแล้วเอามาร้องใหม่ทุกเพลงที่ลูกร้องไพเราะเพราะพริ้งและหวานจับใจหมดทุกเพลงเลย ลูกคือศิลปินชายยอดนิยมตัวจริงละ แม่แม่บางท่านไม่เคยติดตามศิลปินคนไหนเลย พอได้มาดูมาฟังลูกก็รู้สึกเริ่มรักเริ่มหลงไหลและติดตามผลงานของลูกตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ และจะติดตามตลอดไป รักแล้วไม่ถอดใจ ขออยู่เป็นครอบครัวใหญ่ของลูกไรอันแบบนี้ตลอดไป จะคอย support คอยทำทุกอย่างให้ลูกในทุกๆเรื่อง เพื่อให้คนรู้จักศิลปินที่ชื่อไรอันให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ แม่แม่จะคอยเป็นลมใต้ปีกให้ลูกเดินเคียงข้างไปกับลูกไม่มีคำว่าห่างหาย จะคอยติดตามผลงานของลูกทุกผลงานที่ออกมาสู่สายตาประชาชน จะคอยดูความเจริญเติบโตและความก้าวหน้าของลูกนะครับ แม่แม่ขอให้ลูกก้าวเดินในเส้นทางนี้ที่ถูกเลือกแล้วทำงานที่ลูกรักและชอบอย่างมีความสุขนะครับ ในเส้นทางเดินของสายศิลปินไม่ได้ก้าวไปอย่างง่ายๆแต่แม่แม่เชื่อว่า ลูกต้องทำมันได้ดีและทำมันสำเร็จทุกเรื่องครับ เพราะตอนนี้ความฝันความสำเร็จลูกทำได้เกินกว่าครึ่งแล้วครับ ในอนาคตลูกต้องก้าวต่อไปให้ได้ดีกว่าเดิมและยังต้องเจอเรื่องราวอะไรอีกมากมาย สู้ๆนะครับ ยังมีแม่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ลูกอยู่เสมอและรักลูกสุดหัวใจ และจะรัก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 ตลอดกาลนะครับ คนเก่งเด็กดีของแม่ๆทุกคน อย่าลืม M9 โหวตกันเยอะๆนะครับแม่ๆทุกคน เพราะแม่ๆทุกคนภูมิใจที่ได้ทำเพื่อลูกอย่างเต็มที่แล้ว ลูกคนนี้ก็อยู่ในหัวใจของแม่ๆตลอดไป แม่ๆทุกคนภูมิใจนะที่ได้เป็นแม่ทิพย์และเป็น FC ของลูก ถึงแม่จะยังไม่เคยเจอตัวจริงของลูกแต่แม่ๆคนนี้ก็ยินดีทำทุกเรื่องให้ลูกได้เสมอ เพราะรักของแม่คือการให้ไม่หวังสิ่งใดๆทั้งสิ้นครับ แค่ลูกทำตามสัญญาจากวันนั้นถึงวันนี้ ลูกบอกจะเป็นไรอัลคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เท่านี้แม่ๆก็ปลื้มและรักหนูมากขึ้นแล้วครับ สัญญาที่ลูกทำไว้ แม่ๆดีใจนะ ครับ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์จากคุณแม่ๆนะครับ ที่ได้เขียนถึงน้องไรอัลอย่างซาบซึ้งใจนะครับ ซึ่งความยาวก็น่าจะประมาณ2หน้ากระดาษนะครับ อ่านแล้วก็สุดซึ้งประทับใจมากเลยครับ และก็โพสต์เรื่องราวของน้องไรอัลนะครับ เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องไรอัลเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ น้องไรอัลก็ได้แชร์โพสต์นะครับ ในการแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องไรอัลนะครับ ซึ่งมีความอบอุ่นมากมายครับ ที่ได้รับการตอบรับจากคุณแม่แม่ FC แฟนคลับอย่าง ท่วมท้นล้นหลามทั่วประเทศเลยครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ